สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับ ในรายการของช่องมุกสวรรค์ลำโขง Channel ครับ วันนี้ก็นำท่านมาพบกับ บอนเก่าแก่ อีกต้นหนึ่งนะครับ ที่อยู่ในชุดของวรรณคดีไทยนะครับ อยู่ในชุดของ ตับขุนช้างขุนแผนนะครับ สำหรับบอนชนิดนี้ ชื่ออาจารย์คงครับ เป็น บอนกลมใบบัวนะครับ พื้นเขียวนะครับ ใบเขียวกระดูกเขียวนะครับ จะป้ายขาวเรื่อยๆอมชมพูนะครับ สำหรับต้นนี้ก็เลี้ยง กว่าจะโตนะครับ เป็นไม้ที่เลี้ยงยากครับ และเป็นไม้เก่าแก่ สำหรับต้นนี้ก็ประวัติคร่าวๆก็ ให้ชื่อโดยนายสอนนะครับ ไม่ทราบนามสกุล ให้ชื่ออยู่ถนนราชดำเนินกลางครับ สมัยที่จับเล่นกัน ก็พศสองพัน สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่นะครับ ตอนนี้ก็พศสองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ อายุอานาม ไม้ต้นนี้ก็อายุ เก้าสิบ ปีพอดีนะครับ เป็นไม้เก่าแก่ อยู่ในชุด วรรณคดีไทยนะครับ ลักษณะของใบก็นี่แหละครับ เป็นใบกลมใบบัวครับ สีเขียว หลอดใหม่นี่กำลังป้ายครับ สีกำลังมาครับ ลักษณะของสีก็นี่ครับ เริ่มชัดขึ้นแล้วครับ ต้นแม่อีกต้นหนึ่งจะสีป้ายชมพูเลยครับ ต้นนี้ป้ายบนป้ายล่างครับ สีกำลังมา สีจะออกเข้มขึ้นเข้มขึ้นนะครับ สำหรับ บอนเก่าอาจารย์คงนะครับท่านใดมีก็ เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจนะครับ เป็นบอนเก่าแก่อายุอานามเกือบร้อยปีครับ ใครมีก็เก็บแล้วก็ รักษาให้ดีครับ เป็นในชุด อของ ตับขุนช้างขุนแผนครับ สำหรับช่องมุกสวรรค์ลำโขง ก็จะนำสาระดีๆและต้นไม้เก่า เก่าๆอยู่ในชุด ตับรามเกียรติ์ตับขุนช้างขุนแผนหรือไม้ที่อยู่ในกระแสนะครับ ก็จะนำมา ให้ข้อมูลให้มารับชมแบ่งปันข้อมูลกันอีก ในคราวต่อไปนะครับ ฝาก กดไลค์กด Subscribe ช่อง มุกสวรรค์ลำโขงด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ